คนไข้ตาแดงมา 3 วันแล้วค่ะ ไม่มีขี้ตา มีน้ำตาไหล แล้วก็มีปวดหัวด้วยนิดหน่อย ไม่มีขี้ตา ไม่น่าใช่การติดเชื้อเท่าไหร่ ไม่ค่อยน่ากลัวแฮะ พอคนไข้ถอยหน้าออกจากกล้องนะคะ แอบสังเกตว่า เอ๊ะ เหมือนจะมีสิวที่บริเวณคิ้วกับหัวคิ้ว ตรงเนี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ แต่ตรงหัวคิ้วตรงเนี้ยมันตะหงิดตะหงิดใจ คิ้วตรงนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นที่อยู่ของเส้นประสาทเส้นหนึ่งที่มาเลี้ยงบริเวณตาค่ะ หมอลูกเกดเลยถามเพิ่มค่ะว่าตอนแรกเนี่ยไอ้ตรงหัวคิ้วกับหางคิ้วเนี่ยมันเป็นตุ่มน้ำใสก่อนหรือเปล่า ปรากฏว่าใช่จริงๆนะคะ เท่านี้หมอรู้แล้วว่าเป็นอะไร นี่คือการติดเชื้อโรคงูสวัดนะคะ เชื้องูสวัดเนี่ยนะคะ มันจะซ่อนตัวอยู่ในปมประสาทของเรา รอเวลาที่ร่างกายเราอ่อนแอ พักผ่อนน้อย ภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ มันก็จะวิ่งออกมาจากปมประสาท มาทำให้เกิดเส้นประสาทอักเสบ ถ้ามันมาที่เส้นประสาทตาแบบคนไข้ท่านนี้นะคะ ก็จะทำให้มีผื่นบริเวณแถวหน้าผากได้ โดยจะเป็นตุ่มน้ำใสก่อน แล้วค่อยแตกเป็นสะเก็ด ถ้ายังค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ก็อาจจะมีแค่เยื่อบุตาแดงอักเสบ แต่ถ้าไม่แข็งแรง เช่นภูมิคุ้มกันต่ำมากๆ เป็นโรค HIV อันนี้อาจจะทำให้เกิดจอตาติดเชื้ออย่างรุนแรง ตาบอดได้ค่ะ เชื้องูสวัดเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่คนทั้งโลกเนี่ยมีเชื้ออยู่ในตัวอยู่แล้วนะ มันจะซ่อนตัวอยู่ในปมประสาทของเรานี่แหละ เราก็ไปรับเชื้อมาโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเราดูแลร่างกายให้แข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอ ภูมิคุ้มกันไม่ต่ำ ส่วนใหญ่มันก็ไม่ทำอันตรายอะไรเราค่ะ แต่ถ้าพักผ่อนน้อยเมื่อไหร่หรือภูมิคุ้มกันต่ำก็ได้เรื่องค่ะ